สวัสดีครับ โอเคก็วันนี้มารีวิวอีกเช่นเคยครับ ก็พยายามจะรีวิวจิต 3 วันให้ครบทุกตัวนะฮะก็ ทยอยอัพเรื่อยๆครับแล้วก็พยายามยืมตัวที่คนที่มีจิตกดจิตมารีวิวให้เพื่อนๆชม เรื่อยๆนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เทศกาล กงล้อครับเปิดกันยาวๆเปิดกันรัวๆหา จิตแดงซึ่ง ถามว่าดีไหมจิตแดงก็ เทพอะครับก็จุติ ข้อเงื่อนไขก็ยากหน่อยแต่ หินที่อัพก็ยังไม่ครบแต่ แค่เข้าตรงเงื่อนไขของ skill 150 ก็เทพแล้วครับ โอเคมาเข้าเรื่องของเรานะฮะก็จะวันนี้จะมารีวิวนี่ครับ จิตกวนอูครับ จิตกวนอูก็ถามว่าก๊อตสายง้าวไหมผมคิดว่าก็ จากที่ได้เล่นมานะฮะก็ยังเบากว่าเขาทูแต่ข้อดีคือ กำหนด damage ได้ค่อนข้างดีฮะ เดี๋ยวผมจะพูดว่ากำหนด damage ยังไงนะฮะก็ดู status กันครับก็ status ก็จะเป็น HP 9,000 นะครับ STR 45 D10 Con 30 ถ้าเทียบ status ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วฮะเพราะว่าบวก STR ค่อนข้างเยอะฮะ พลัง skill นี่เอาจิตรองผมไว้ค่อยพูดทีเดียวนะฮะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายและ แต่ละจิตรองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสุ่มมากับตัวนะครับผมดูแล้วมันไม่ค่อยตายตัวนะฮะ ก็โอเคเรามาพูดถึงจิตหลักก่อน นี่ฮะ skill ของมันก็เป็น skill ง้าวนะฮะ skill กวนอู ก็ระยะการยิงครับก็ระยะยิง5ครับ พลังอยู่ที่ 2,180 นะครับจำนวนฮิตอยู่ที่2ฮิตนะครับ แล้วก็ ATR ครับก็จะเป็นฟัน 60% ครับ มีโอกาสแม่นยำ 7% ติดมึนงงนะฮะแล้วก็สถานะอื่นก็คือยิ่งเวลสูงก็ damage ก็จะเพิ่มตามลำดับครับ ก็สิ่งที่ผมบอกว่ามันควบคุม damage ได้ก็คือนี่ฮะ เข้าทูเนี่ยมันจะสุ่ม3ฮิตแต่นี่ฮะกวนอู ตุ่มตุ่มคือกวนอูเนี่ยจะขึ้นที่เดิม ข้อดีคือเมื่อเราวาง skill สมมติกดเพลง วาง skill ใส่ กลุ่มนะฮะ ตุ่มตรงนี้ฮะก็มันก็ยังจะขึ้นที่เดิมฮะมันไม่สุ่มไปไหน มันทำให้เราเวลาเราวางว่าสมมติกลุ่มที่เราจะ skill เนี่ย เขาอยู่ตรงนี้ แน่นอนครับเขาโดน เนี่ยโดน skill เราแน่นอนอย่างเงี้ยฮะเพราะว่า skill ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นที่เดิมครับมันไม่สุ่มเหมือนเขาทูโอเคแหละ damage แรกแรง แรงมากๆแหละแต่ข้อเสียคือสมมติผม skill ตรงหุ่นตรงนี้ skill ที่2ที่มันขึ้นอาจจะไปอยู่ตรงข้างล่างข้างบนหรือว่าข้างหน้าก็ได้ฮะซึ่งเราไม่รู้ว่า damage มันจะไปทางไหนฮะ เนี่ยมันและอีกอย่างนึงฮะผมคิดว่า skill ของกวนอูเนี่ย มัน combo ได้นะฮะสมมติผมมี skill ง้าว150นะฮะดูฮะ ปึ๊บ มันก็สามารถต่อเนื่องได้เลยฮะมันก็คือ เอาไว้เล่น combo ก็ได้ครับผมคิดว่า ถ้ายืนจนครบ3 damage ผมคิดว่า เดี๋ยวนะฮะ ขึ้นซ้อนกัน3ตัวเนี่ย3 damage 3 skill 2 skill เนี่ยผมคิดว่า ไม่น่ารอดฮะก็คือซิงก็ตาย ถ้าตัวไม่แข็งจริงหรือว่าตัวที่ ยืน รออยู่ตรง skill ที่ลง combo เนี่ยผมคิดว่าไม่น่ารอดครับ ก็ เป็นแนวทางสำหรับคนที่ได้จิตตรงนี้มาฮะก็คือว่ากวนอูครับ ปุ่มนี่ฮะ combo หน้า warp หรือว่าชนนี่ก็จะได้เปรียบครับแต่ถ้าไป 1-1 นี่ผมคิดว่าไม่น่าจะทันสายเวทนะฮะสาย skill เดี่ยวก็จะกินอยู่ก็เป็นตัวปะทะได้ไหมมันก็ไม่สามารถปะทะได้เหมือนสายทวนนะเพราะว่าสายทวนจะวิ่งเข้าหาผู้เล่นไวกว่าแต่ข้อดีคือมัน เนี่ยฮะ มันค่อนข้างที่จะมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงครับ ก็ กวนอูครับถ้าเป็น PC ก็ ที่สุดของสายง้าวแต่ถ้าเป็นมือถือนี่ผมยกให้เป็นเบอร์2ครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับแรงอยู่แรงดีด้วย combo ตุ้มเนี่ยครับก็ไม่รอดครับถ้าติด combo นะเป็นจิตที่ combo ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยครับ โอเคจิตกวนอูครับขอบคุณครับ